นี่คือภาพที่ชายต่างชาติเก็บมาถ่ายไว้ได้ โมเมนต์โชว์ความฉลาดขั้นเทพของฝูงลิง ลิงแม่นั่งทำตัวเป็นสะพานส่วนตัว ใช้ร่างกายเชื่อมระหว่างต้นไม้สองต้น เพื่อให้ลูกน้อยปีนข้ามไปฝั่งโน้นได้ มันรู้ดีว่าถ้าไม่มีตัวเองช่วย ลูกไม่มีวันข้ามไปได้แน่นอน พอเห็นลูกปลอดภัยแล้ว ลิงแม่ก็ขยับตัวออก แต่ทันใดนั้น เจ้าลิงตัวจิ๋วเห็นว่ามีพี่ลิงตัวใหญ่อีกตัว อยากจะข้ามไปเหมือนกัน มันเลยพยายามทำแบบที่แม่ทำบ้าง คือใช้ร่างตัวเองเชื่อมต้นไม้สองฝั่ง แต่ปัญหาคือตัวมันเล็กเกินไป ระยะไม่ถึงแบบคนละโลก ช่างภาพมนุษย์สองขาที่ถ่ายอยู่ก็เดาไม่ออกว่าเจ้าตัวน้อยจะทำยังไงดี เขาจึงเงียบๆนั่งดูต่อว่าลิงที่ฉลาดระดับ ไอ คิว สัตว์ป่าอันดับท็อปจะมีวิธีแก้ปัญหายังไง ลิงน้อยเห็นว่าท่าที่ทำอยู่มันเอื้อมไม่ถึงเพื่อน จึงเปลี่ยนกลยุทธ์ จากเดิมจับด้วยมือหนึ่งเท้าหนึ่งก็เปลี่ยนเป็นใช้เท้าทั้งสองขาจับกิ่งไม้ เพื่อจะได้มีมือสองข้างว่างๆยื่นไปรับเพื่อน แล้วจู่ๆเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ลิงที่อยู่ด้านล่างกระโดดพุ่งขึ้นมาแบบเต็มแรง แล้วกระโดดเกาะมือน้อยๆของเจ้าลิงตัวจิ๋วได้อย่างแม่นยำ เล่นเอาชายต่างชาติถึงกับอุทาน โห ไอลิงนี่สุดยอดจริง ๆ เขาบอกว่าถ้าไม่ใช่ว่ามนุษย์เราวิวัฒนาการเร็วกว่าลิงอีกนิด ป่านนี้คงเป็นพวกมันที่ถือมือถือมาถ่ายเรานั่นแหละ